มหาวิหารสมเด็จองค์ปฐม ที่วัดจันทร์ตะวันตก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมไปเที่ยวเมืองพิษณุโลกครับ มีความตั้งใจมากๆเลยนะครับ ที่จะไปนมัสการหรือไปเยี่ยมชมสักการะ วิหารมหาวิหารที่สวยงามของจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่วัดจันทร์ตะวันตก ออกเดินทางจากจังหวัด Cholburi เนี่ยตั้งแต่เช้ากว่าจะไปถึงพิษณุโลกก็ขับรถไปเรื่อยๆแหละครับ ถึงนครสวรรค์แยกขวาไปนะครับ ก่อนเข้าเมืองนครสวรรค์นะมีทางไปพิษณุโลกแยกขวาไปครับ ทางก็สร้างใหม่ดีทีเดียวครับ ก็ไปถึง เอ่อ วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยก็เป็นเวลาเย็นแล้วล่ะครับ ท้องฟ้าสวยงามมากครับ ที่พิษณุโลกเนี่ยมีแม่น้ำน่านครับเนี่ยหลังจากฝนตกใหม่ๆเนี่ยท้องฟ้าสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ผมเดินอยู่บนสะพานสุพรรณกัลยาครับ นี่ฮะ มหาวิหารวัดจันทร์ตะวันตกครับ สวยงามอลังการมากครับท่านผู้ชม แล้วก็บรรยากาศ ริมแม่น้ำน่าน ผมยืนอยู่บนสะพานตอนเย็นแบบนี้ แล้วก็ถ่ายภาพไปที่มหาวิหารสมเด็จ องค์ ปฐมนะครับ สมเด็จองค์พระปฐมนะฮะ ก็คือองค์พระปฐมก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรกหรือประธานของพระพุทธเจ้า จริงๆแล้ว เอ่อ สมเด็จองค์พระปฐมเนี่ยไม่มีนะพระไตรปิฎกนะครับ ยืนวนเวียนถ่ายภาพอยู่บนสะพาน เอ่อ แม่น้ำน่านเนี่ยนะครับ สะพานสุพรรณกัลยาเนี่ยได้ภาพที่สวยงามมากประทับใจมากเลยครับท่านผู้ชม เอ่อ วันนี้จะเข้าไปใน เอ่อ วิหารเนี่ยก็คงจะเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วล่ะครับ พระอาทิตย์ตกแล้วล่ะครับ ก็เก็บภาพสวยๆงามๆบนสะพาน เก็บภาพภายนอกเอามาฝากท่านผู้ชมครับ นี่แม่น้ำน่านครับ แม่น้ำน่าน ปิงวังยมน่านที่มารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะครับ แล้วก็สะพานสุพรรณกัลยา ด้านสะพานฝั่งนี้ก็คือวัดจันทร์ตะวันออก เพราะฉะนั้นมันจะมีวัดจันทร์ตะวันตกกับวัดจันทร์ตะวันออกครับ นี่ นี่ผมเดินมาใกล้ๆรั้วกำแพง เอ่อ วัดจันทร์ตะวันตกครับ สวยงามเรืองรองอลามเป็นสีทอง สวยงามมากครับ ท่านผู้ชมเป็น เอ่อ พุทธสถานแห่งหนึ่งที่มีความงดงามโดดเด่นอลังการ เอ่อ แล้วก็กำลังก่อสร้างครับ ก่อสร้างมา เอ่อ หลายปีแล้วยังสร้างไม่เสร็จครับ วัดจันทร์ตะวันตก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้ก็เก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูแต่ภายนอกก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะต้องไปหาโรงแรมนอน ท่านผู้ชม โรงแรมที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นก็มีแต่โรงแรมดีๆ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ ผมไปนอนที่โรงแรมอะไรไม่ทราบนะ ไปตาม Google คืนหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง แต่ว่าเลิศมากเลยครับ ถูกสะอาดดี อ่ะ ภาพนี้ผมถ่ายรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งแล้วล่ะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ท่านผู้ชม มหาวิหารเนี่ยมีความกว้าง สามสิบเก้า เมตรนะครับ แต่ว่ามีความยาว หกสิบแปด เมตร กว้างคูณยาวก็คือ สามสิบเก้า คูณ หกสิบแปด เมตรนั่นเองนะครับ ก็นี่ฮะ นี่ผมถ่ายวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่งวันที่ สิบสอง หลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยผมไปนมัสการพระพุทธชินราช ถ้าพูดถึงพิษณุโลกก็ต้องนึกถึงพระพุทธชินราชละครับ เอ่อ แล้วก็นี่ เอ่อ วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยก็เพิ่งสร้างนะฮะ จริงๆแล้ววัดนะวัดเก่าแก่นานมาแล้วครับ แต่ว่ามหาวิหารเนี่ยเพิ่งสร้างนะครับ สร้างมาเมื่อปีพศเดี๋ยวผมนึกก่อนนะครับ พศอะไรต้องดูข้อมูลก่อนเดี๋ยวผิด วางศิลาฤกษ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านมาแล้วนะครับ เขาบอกว่างบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยผมได้สอบถาม พระสงฆ์ที่กวาดลานวัดอยู่ ท่านก็บอกว่าน่าจะใช้ประมาณหลักเลขห้านะครับ <laughs> หลักเลขห้าประมาณนั้นนะครับ ท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ชมภาพเหล่านี้หรือได้รู้ข่าวนี้ก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ มหาวิหารนี้ใครได้ร่วมสร้างเนี่ยมันเป็นมหาวิหารของสมเด็จองค์พระปฐมซึ่งเขาบอกว่าในการร่วมก่อสร้างเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้ที่มีบุญมากจะได้บุญมากสะสมบุญในพระพุทธศาสนากันไว้นะครับ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ร้อยบาทนะครับ ท่านผู้ชมนี่ผมก็ไปถ่ายพระพุทธรูปภายในนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ พระพุทธรูปสร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าองค์มหาวิหารเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ อันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายมาจากภาพถ่ายของวัดอีกทีนะครับ ก็เป็นภาพมุมสูงที่สวยงามมาก อันนี้คือองค์พระปฐมนะครับ องค์พระปฐมก็ยังสร้างไม่เสร็จยังอยู่ในจุดที่อยู่ชั้นสองนะครับ อันนี้ก็คือยอดมหาวิหารนี่ผมถ่ายภาพด้านบน อันนี้ถ่ายเองนะครับ ท่านผู้ชมก็เป็นภาพที่สวยงามมาก ท่านผู้ชมครับ จินตนาการว่าเหมือนอยู่บนนี้ เราจะจินตนาการได้เลยว่าอ๋อการที่ไปสวรรค์เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยอันนี้ผมจินตนาการเองนะครับเอ่อสวยงามมากครับท่านผู้ชม ที่นี่คงต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างอีกเป็นเวลานานทีเดียวนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ส่วนหนึ่งก็คงต้องรองบประมาณจากการทำบุญของพุทธศาสนิกชน หรือรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมไม่ทราบได้นะครับ แต่รู้ว่ามันต้องใช้ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะ แล้วก็ที่สร้างเสร็จมาแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ แต่ว่ามีความสวยงามอลังการละเอียดละออทุกแง่มุมเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมท่านดูภาพท่านท่านก็จะคงตอบได้นะครับ ว่ามันสวยงามมากขนาดไหน อันนี้ภายในมหาวิหารชั้นสองที่เขาเอ่อเนี่ย เอ่อสมเด็จองค์พระปฐมนะครับเนี่ยเขายังคลุมผ้าอยู่นะครับ เพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังนั่งร้านอยู่รอบๆเต็มเลยนะครับ องค์พระปฐมคือใครผมก็อธิบายรายละเอียดได้ไม่ลึกซึ้งนะครับ ทราบแต่เพียงว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก ร่วมทำบุญบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ด สามหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่ง ครับ ธนาคารกรุงไทยหรือถ่าย คิว อาร์ Code นี่ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ อันนี้ย้อนกลับมาที่ภาพตอนเย็นอีกครั้งนะครับ คือผมประทับใจมากกับภาพตอนเย็นมันสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ใช้เวลานานมากในการอยู่ที่วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยนะครับ เพื่อจะเก็บภาพเพราะว่าท้องฟ้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆท่านครับหลังฝนตกเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมภาพอย่างนี้สวยงามมากเลยทีเดียวครับอ่ะขึ้นเบอร์บัญชีอีกครั้งนะครับ วัดจันทร์ตะวันตกครับ ร่วมอนุโมทนา
สิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่หน้าวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ คืออันนี้มันเป็นแม่น้ำน่าน ฝั่งนี้วัดจันทร์ตะวันตก พระอาทิตย์ตกทางนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือวัดจันทร์ตะวันออกครับท่านผู้ชม
ท้องฟ้าสีทองอร่ามผมเดินเก็บภาพบนสะพานสุพรรณกัลยาครับ ข้ามฟากจากวัดจันทร์ตะวันออกเดินข้ามแม่น้ำน่านไปวัดจันทร์ตะวันตกภาพอย่างนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมครับ ประทับใจกับภาพมากสวยงามจริงๆครับ มหาวิหารอันสวยงาม เพราะว่ามหาวิหารทางด้านหน้านั้นเอ่อเป็นจตุรมุขเป็นมุขที่ซ้อนๆกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าซ้อนกันอยู่ถึงเก้าชั้นนะฮะเก้าชั้น ด้านหน้าจตุรมุขเนี่ยซ้อนกันอยู่เก้าชั้น ด้านหลังเนี่ยห้าชั้นนะครับ ส่วนด้านที่เหลือก็คือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็ด้านละสี่ชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยชั้นล่างเขาก็ใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจนะครับ ก็คือเป็นที่ใช้ประกอบศาสนกิจมีสองชั้นเองนะครับตรงสูงๆเนี่ยมีแค่สองชั้น เพราะว่ามันไปสูงตรงยอดมณฑปนะครับชั้นล่างเป็นที่ประกอบศาสนกิจชั้นสองจะเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐมก็คือ พระพุทธเจ้าองค์แรกเป็นประธานของพระพุทธเจ้าองค์แรกพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์พระปฐมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะครับแต่ว่ามันมีหลวงพ่อฤาษีลิงหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่วัดท่าซุงอุทัยธานีเนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วก็พบนะครับพบพระพุทธเจ้าองค์แรกอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็น ด้านหน้าเนี่ยครับมีมีไอ้ไข่แล้วก็ ท่านผู้ชมครับในคำอธิบายถึงองค์สมเด็จพระปฐมเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมผมเองไม่มีความสามารถในการที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้ถึงองค์สมเด็จพระปฐมผมกล่าวได้แต่เพียงว่าได้แต่เพียงว่า องค์สมเด็จพระปฐมเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรก ภาพเอ่อนี่ฮะสวยงามมากที่วัดจันทร์ตะวันตก สวยงามจริงๆเอ่อ ตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตผมต้องมาดูมาเห็นด้วยตานะครับแล้วก็ได้มาแล้วครับ นี่เย็นวันนี้ ก็ได้ภาพที่สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเช้าวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งผมก็ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้มาตอนที่ประมาณสิบโมง ขับรถเลียบแม่เอ่อเลียบแม่น้ำน่านมา ด้านด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางด้านฝั่งตะวันออกแล้วก็ข้ามสะพานไปที่วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยนะครับก็หลังจากที่ไปนมัสการ พระพุทธชินราชช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปที่ไปนมัสการพระพุทธชินราช อันนี้ก็มาวัดจันทร์ตะวันตกอีกครั้งหนึ่งมาเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนไปชั้นสองเพื่อที่จะไปนมัสการ สมเด็จองค์พระปฐมนะครับที่เป็นพระประธานของมหาวิหารแห่งนี้แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ องค์พระปฐมก็ยังคลุมอยู่คลุมผ้าอยู่นะครับอันนี้ก็เดินไปรอบๆมหาวิหารครับท่านผู้ชมผมเก็บภาพรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสวยงามอลังการของมหาวิหาร แห่งนี้นะครับซึ่งกำลังก่อสร้างซึ่งผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมว่าชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ร่วมกันก่อสร้างอันนี้คือเป็นภาพของพระอาจารย์ พระอาจารย์อุบาลีอตุโลนะครับพระอาจารย์อุบาลีอตุโลท่านเป็นผู้ริเริ่มการสร้างมหาวิหารองค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่งดงามแห่งนี้ซึ่งพระอาจารย์อุบาลีเนี่ยอตุโลเนี่ยนิมิตฝันแล้วก็เห็นได้เห็นแล้วก็เอานิมิตฝันเนี่ยมาตีมาพูดกับช่างเพื่อให้ช่างเนี่ยได้จินตนาการแล้วก็ออกแบบมาแบบนี้ด้านหน้ามีเก้าชั้นนะครับองค์มุกเนี่ยซ้อนๆกันไปเนี่ยเก้าชั้นด้านหลังเนี่ย ห้าชั้นนะครับแล้วก็ฝั่งด้าน อีกฝั่งอีกสองด้านเนี่ยด้านละสี่ชั้นซ้อนกันอยู่ครับยามแสงตอนเช้าเนี่ยโอ้โหสวยมากท่านผู้ชม เมื่อตอนเย็นก็สวยแล้วนะตอนเย็นผมก็ว่าสวยแล้วเนี่ยตอนเช้ายิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับผมดูเข้าไปข้างในเนี่ยก็มีช่างทำงานอยู่ไม่ไม่มากนะครับไม่เยอะไม่ได้ไม่มีเสียงโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโบกเวกอะไรนะครับก็ยังช่างก็ยังทำงานกันอยู่แต่ว่ามันเป็นการทำงานเก็บรายละเอียดต่างๆภายในมหาวิหารแห่งนี้แล้วก็ว่าโครงสร้างต่างๆนั้นได้สร้างเสร็จไปหมดแล้วครับเหลือแต่การเก็บรายละเอียดลวดลายปูนปั้น ลวดลายแกะสลักลวดลายติดกระจกติดหลังคานะครับนี่ฮะ ก็เดินชมมหาวิหารเดินออกกำลังกายด้วยเดินชมมหาวิหารด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปร่วมทำบุญด้านในนะครับก็จะมีตู้บริจาคตู้บริจาคเนี่ยโดเนชั่นเนี่ยจะมีอยู่หลายจุดหลายมุมนะครับท่านผู้ชมหรือท่านไม่มีโอกาสได้ไปได้ดูภาพแล้วก็ สวดมนต์ภาวนาแล้วก็บริจาคตามเบอร์บัญชีที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับทางตอนตอนบนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไว้อีกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมหรือวางไว้ใต้ลิงก์นะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ร่วมกันก่อสร้าง สิ่ง พุทธสถานแห่งนี้เอาไว้คู่ประเทศไทยคู่จังหวัดพิษณุโลกครับท่านผู้ชมผมนึกย้อนหลังไปว่าบรรพชนบรรพบุรุษเราเนี่ยได้ร่วมกันก่อสร้างวัดสำคัญสำคัญเช่นวัดสมเด็จพระพุทธชินราชก็สวยงามมากท่านผู้ชมแถวพิษณุโลกมีวัดสวยๆมากโดยเฉพาะวัดสมเด็จพระพุทธชินราชเนี่ยอาคารสวยงามมากวัดมหาธาตุ สวยงาม ถ้าเรานึกให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยนึกถึงเจดีย์วัดอรุณนะครับซึ่งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยเนี่ยถ้าบรรพบุรุษเราไม่ร่วมกันก่อสร้างไว้เนี่ยเราก็จะไม่มีสิ่งสวยงามอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ อาคารนี้สร้างในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้ร่วมกันก่อสร้างนะครับเป็นมหากุศลทีเดียวสร้างบุญกับพุทธศาสนานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าพาท่านผู้ชมเดินชมแล้วผมจะพาเข้าไปดูอันนี้มันภาพอาจจะเป็นมุมกว้างภาพมันอาจจะเอ่อ เอ็น เอ หน่อยนะครับเอ่อนี่นะครับเขากำลังเทปูนเนี่ยรายละเอียดต่างๆเทวดาทั้งหลายแล้วก็ลวดลายปูนปั้นต่างๆเนี่ยก็ใช้ช่างก่อสร้างทำงานกันเทรายละเอียดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเนี่ยเขากำลังเทกันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมส่วนอันนี้ฮะเป็นบล็อกนะครับรายละเอียดต่างๆที่ช่างเนี่ยก็เทกันอยู่นะครับก็เป็นครอบครัวก็มากินอยู่กันตรงนี้เลยนี่พระกำลังกวาดลายวัดกันอยู่เดี๋ยวคุยกับท่านพระอาจารย์ครับ
นมัสการครับท่าน อันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
สร้างปีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งอันนี้หกเจ็ดก็
ประมาณ
สิบกว่าปีสิบหกสิบหกปี
ปีที่สิบหกปีนี้
โอ้เออ คาดว่าอีกนานไหมครับกว่าจะเสร็จ
ประมาณห้า
อีกห้าปีนะ
ประมาณนะครับประมาณ
อ๋อครับครับครับ ครับโอ้ สวยมากเหมือนวิมานเลย อืม เขาเรียกว่าศาลาอะไรครับเนี่ย
วิหารครับ
อ๋อวิหารนะ
วิหารวิหารทองคำ
วิหารวิหารทองคำ
ก็เป็นที่รองรับ เป็นที่ประทับขององค์ ปฐม ที่หนึ่ง
อ๋อเป็นที่ประทับของพระสมเด็จพระปฐมนะ
องค์ปฐมองค์ที่หนึ่งครับ
องค์ที่หนึ่งอ๋อครับ อุบาลีอตุโลนั่นคือ
เจ้าอาวาส
เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน ครับ ท่านครับท่านครับเอ่อถ้าจะร่วมทำบุญสร้างนี้ไปเอ่อทำบุญตรงไหนฮะ
ได้หลายจุดครับทุกจุดเลยครับ จุดจุดนี้ก็เป็นจุดเติมบุญแล้วก็ทางโน้นก็อย่างมีธูปเทียนดอกไม้บนวิหารเนี่ยก็มีครับ
อ่า อ๋อจ้ะ อ๋อโอเคครับครับ แล้วมีบัญชีให้ญาติโยมโอนมาทาง
มีครับมีให้ถ่ายมี
เอามีมีบัญชีให้ญาติโยมโอนมา
ครับมีมีมีครับมีมีอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไออะไรอา คิว คิว อาร์
อ๋อ คิว อาร์ code
ครับอยู่ที่นั่นครับอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ครับ
อ๋อครับเดี๋ยว
จะจะมีจะมีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวผมไปถ่ายนะครับ
ครับผมไป
เอ่อโหเพื่อให้สาธุชนทางบ้านได้ร่วมทำบุญเนาะ
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
โอ้ อนุโมทนาเพราะว่าดูแล้วใช้งบไม่ใช่น้อยๆอ๋อครับสวยมากโอ้ไอ้
ครับ ให้โอนมาได้เลยครับโอนเข้าบัญชีวัดนะครับ
อ๋อโอนเข้าบัญชีวัด
ครับผม
เออหลังคานะกระเบื้องเนี่ยมันปูด้วยอะไรมันมีลายกระเบื้องสวยมาก
ใช่ครับเป็นลายทองคำลายเต่า
อ๋อเป็นลายทองคำหลังเต่านะ
เต่าหลังเต่าครับ
อ๋อเป็นลายทองคำหลังเต่าโอ้โหสวยมาก
ก็ตัวอย่างก็มีอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ครับ
เดี๋ยว เอาตัวอย่างไปดูที่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ได้ใช่ไหมครับตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตรงไหนนะ
ครับผมครับ เอาถ่ายรูปไปให้โยม
อ่า
ทางโน้นดูก็ได้
นี่ครับก็ ช่อฟ้าใบละกาธนาคารกรุงไทย หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่ง พระอุบาลีอตุโรซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดนะครับอันนี้ก็เป็น ช่อฟ้าใบละกาที่ต้องใช้มากก็มาประดับแล้วก็เรียงรายไว้ตรงนี้นี่ครับผมแจ้งเบอร์บัญชีธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชีหกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่ง นะครับพระอาจารย์อุบาลีอตุโลวัดจันทร์ตะวันตกนะครับอืม
ผมอ่านในหนังสือเขาบอกว่าพระอาจารย์อุบาลีอตุโลเนี่ยได้พบกับสมเด็จ องค์พระปฐมเนี่ยในนิมิตก็คือในฝันเองแล้วก็ได้จำแบบจำอะไรมาแล้วก็มาขออนุญาตในการสร้างพระพุทธรูปองค์สมเด็จพระปฐมให้เหมือนในนิมิตแล้วก็สร้างมหาวิหารให้ องค์พระปฐมประดิษฐาน ท่านผู้ชมครับผมก็ต้องเก็บภาพตัวเองไว้กับมหาวิหารอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ถึงแม้ว่าผมจะมีส่วนร่วมสร้าง ไม่มากแต่ก็ได้ทำร่วมทำบุญส่วนหนึ่งเนี่ยครับเพชรที่ประดับสวยงามมากเป็นเพชรปลอมนะครับไม่ใช่เพชรจริง วันนี้ตั้งใจที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ชั้น ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง เพื่อที่จะไปชมความงดงามในภายใน เนื่องจากว่าเป็นอาคารที่ก่อสร้างเน้นความสวยงาม ไม่ได้เน้นการใช้สอยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็จะไม่ได้มีเนื้อที่ใช้สอยเยอะ เนื่องจากเน้นไปทางความอลังการของยอดมณฑปเจดีย์นะครับ แล้วก็การประดับภายในเนี่ยเป็นเพชรนะครับ เอ่อ แล้วก็เป็นอาคารสีทอง ทาสีทองเกือบทั้งหมด แวววาวอร่ามตามากนะครับ ผมว่ามันก็คงอร่ามไปแบบนี้ เพราะว่าสีสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะคงทนนะครับ ไม่ได้ เอ่อ สลายไปง่ายๆนะครับ สีเนี่ยมันจะเนี่ย อันนี้คือเป็นปูนปั้นนะครับ ที่เป็นรายละเอียดก่อนที่จะทาสี อันนี้บันไดเดินขึ้นไป ชั้นนี้เป็นเรียกว่าเป็นชั้นที่ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งครับ เดินขึ้นไปนะครับโอ้ อันนี้ไม่ใช่ชั้นที่หนึ่งครับ เป็นชั้นที่สองที่จะขึ้นไปที่ เอ่อ สมเด็จองค์ปฐมนะฮะ ไปที่องค์สมเด็จอาคารชั้นสองที่เป็นที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระปฐมนะครับ นี่ฮะ ก็โอ้โห สวยงามอลังการมาก ท่านผู้ชมให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ายัง เอ่อ รายละเอียดการตกแต่งยัง ยังไม่เรียบร้อยนะครับ คงต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้งบประมาณอีกเยอะเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมก็บอกได้คำเดียวว่าสวยงามมาก ผมไม่อยากจะตัดภาพส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาเลย เมื่อมีการก่อสร้างเสร็จแล้ว ผมเชื่อว่าจะเป็นมหาวิหารที่งดงามมาก เอ่อ มหาวิหารหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมพระวาลีเนี่ยก็ได้ เอ่อ บอกว่าสร้างไว้เพื่อให้พุทธบริษัทได้สักการะบูชา จึงได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมปางมารวิชัยทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับ อันนี้เรายังมองไม่เห็นนะ เพราะมีผ้าคลุมอยู่นะครับ มีซุ้มเรือนแก้วขนาดหน้าตักกว้างสี่ศอกเก้านิ้ว องค์พระปฐมเนี่ยนะครับ เอ่อ แล้วก็สร้างมหาวิหารเพื่อประดิษฐานให้สมพระเกียรตินะครับ กับพระพุทธเจ้าองค์แรกนะครับ แนวในการสร้างก็คือเป็นแบบที่พระอาจารย์อุบาลีเนี่ยเห็นในนิมิต มหาวิหารเนี่ยสร้างเป็นสองชั้น หลังคาทรงจัตุรมุข ด้านหน้าเก้าชั้น ด้านหลังห้าชั้น ส่วนด้านที่เหลืออีกสองด้านนะครับ ก็สี่ชั้น ชั้นล่างเนี่ยใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ ชั้นสองเป็นที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระปฐมนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ นี่ฮะจะเห็นว่ายังนั่งร้านอยู่นะเป็นส่วนมากเลยทีเดียวก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าไม่มีคนงานสักกี่คนที่ผมเดินเดินอยู่ก็เห็นคนงานไม่เยอะมากนะครับอาจจะเป็นวันหยุดของคนงานหรือเปล่าหรืองบประมาณขาดมือในช่วงนี้อันนี้ผมไม่ได้ทราบได้นะครับแต่เห็นคนงานไม่เยอะนะครับในการสร้างที่นี่นะฮะก็เอ่อ อันนี้ต้อง <laughs> ใครรู้ช่วยอธิบายทีนะผมก็ไม่ทราบก็ยังแปลกใจเอ๊ะมันยังสร้างไม่เสร็จแต่ทำไมไม่มีคนงานเลยนะเนี่ยจะเห็นว่าเป็นนั่งร้านที่ไม่มีคนงานมีอยู่ สองสาม จุดเท่านั้นเองที่มีคนงานกำลังสร้างอยู่ นะครับเมื่อเข้าผมจะเข้ามาทำบุญตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมมีพระพุทธรูปสร้างเสร็จแล้วมาคุยกับพระนะครับ
ร่วมทำบุญได้ตรงไหนครับ
ใส่ตู้เลยจ้ะคุณโยมยับ
อ๋อตู้
อ่าแล้วก็มา
พระสงฆ์บอกว่ามาใส่ตู้เลยจ้ะหรือมี คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงก่อสร้างแล้วครับ
แล้วดอกไม้
ครับ
อ่าเนี่ย
อันนี้คือเขาเรียกเพชรอะไรนะครับ
ถวาย เอ่อคริสตัลครับคุณโยม
คริสตัลที่จะเอาไว้ประดับ
ประดับเสาองค์พระและก็ฐานจากคุณโยม
ฮะ เอาประดับเสาองค์พระแล้วก็ฐาน
แล้วก็เทเทวดาที่จะอยู่ตามซุ้มประตู
โอ้ครับ
จะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
คุณโยมก็ใส่นี้เราไปบูชาหลวงพ่อเลยมีคำกล่าวคำถวายด้วยนะจ๊ะ
ครับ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 
ท่านผู้ชมครับ คิว อาร์ Code ครับท่านสามารถร่วมทำบุญกับวัดจันทร์ตะวันตกได้ในการสร้างมหาวิหารครับ นี่ฮะผมก็ถ่าย คิว อาร์ Code มา ท่านผู้ชมที่สูงวัยก็ให้ลูกหลานทำให้นะครับสาธุครับ
ผมถ่ายคิว อาร์ Code ไปเผยแพร่
จ้า
นะครับอันนี้เอ่อสร้างมาสิบเจ็ดปีแล้วเหรอครับ
ใช่จ้าคุณโยม
อ๋อสิบเจ็ดปีแล้ว อืม อันนี้คือกระเบื้องเหรอฮะ
กระเบื้องมุงหลังคามหาวิหารแผ่นละห้าร้อยบาท
อ๋อกระเบื้องมุงหลังคามหาวิหารแผ่นละห้าร้อยส่วนคริสตัลนี่ถัด
ที่ชุดละหนึ่งร้อยบาท
เอ่อคริสตัลชุดละหนึ่งร้อยแล้วก็มี อืม
ไม่เป็นไรจ้ะคุณโยม
บูชาพระกริ่ง บูชาพระกิ่งร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวผมเอ่อ บูชาพระกิ่งได้ตรงไหนฮะใจ
อ่า ได้เดี๋ยว
อ๋อใจตรงนู้นเลย
แต่ปัจจัยใส่ตู้เลยคุณโยม
ครับครับครับ
นอกจากร่วมทำบุญแล้วผมก็บูชาพระกริ่งมานะครับก็เอาปัจจัยไปใส่ตู้นะครับนี่ผมถ่ายภาพนิ่งมหาวิหารเป็นภาพที่สวยงามมากทางด้านทิศตะวันออกนะครับเนี่ย กำลังต้องแสงพระอาทิตย์ยามเช้ามันเป็นภาพที่สวยงามงดงามจริงๆท่านผู้ชมเอ่ออย่างที่บอกนะครับเมื่อมายืนอยู่บนนี้ นะหลับตานึกว่าอ๋อสวรรค์เป็นแบบนี้เองครับสวยงามจริงๆครับปลื้มปลื้มว่าอ๋อมหาวิหารแห่งนี้สร้างในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมก่อสร้างนะครับเอ่ออย่างน้อยก็เป็นเศษเสี้ยวกระเบื้องสองแผ่นสามแผ่นนะฮะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำบุญกับพุทธศาสนานะครับสร้างศาสนสถานไว้ให้เป็นที่ประดิษฐานขององค์สมเด็จพระปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกเขาบอกว่าพุทธเจ้ามีหลายองค์นะครับแล้วก็แต่ว่าเอ่อแล้วถ้าเราไปอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยจะไม่ไม่ไม่มีอันนี้มันเป็นเอ่อเรื่องราวที่ท่านต้องไปศึกษาที่วัด วัดท่าซุงอะครับจะมีเรื่องราวของสมเด็จองค์พระปฐมนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระปฐมอันนี้ผมก็กล่าวอ้างให้ฟังเฉยๆแต่ว่ารายละเอียดนะผมไม่สามารถที่จะอธิบายให้เข้าใจได้นะครับท่านผู้ชมก็ไปศึกษาต่อกันแล้วกันแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับสวัสดีครับ